เป็นป้ายโรงเรียน ผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะ นายณัฐศาสตร์ นายชัยยุทธชัยอันประเสริฐ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 นายพิสิทธิ์พงษ์แสงสีคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2 นางสาวยาตวียวงโพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 และนางสาวมินทาดากลางลาด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ปีที่5/2 ค่ะ ผู้ถือป้ายผ้าแพร เด็กหญิงอภิญญานาคมากม.1/1 เด็กหญิงสุวิชา ดาผลไม้ม.2/2 ค่ะ ตามด้วยขบวนริ้วธงค่ะ ตามด้วยคณะสีเขียว
คณะสีเขียวของเราวันนี้สวยงามมากค่ะ
ค่ะสวยงามมากค่ะ ผู้ถือป้ายนางสาวอภิญญาพลศักดิ์สายค่ะ ผู้ถือธงสีนะคะ นายสามารถนินสิริค่ะ ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ เด็กชายจันทการคณารักษ์ นางสาวขวัญข้าวแน่นอุดร ผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทอง เด็กชายรัชชานนท์พดุงจันทร์ เด็กหญิงนิชานันท์คำผงค่ะดรัมเมเยอร์มือหนึ่ง นางสาวพิมมาดาบัวหอมม.5/1 นายธีรพัฒน์ภูแชมศรีม.4/1 นายชนัทวีทองคำม.3/2 ค่ะ หัวหน้าคณะสีของเรานะคะ ของสีเขียวค่ะ คุณครูนางธิตารีศรีพรหมรวมคณะครูประจำคณะสีเขียวจำนวน 9 คน นักเรียนจำนวน 110 คน สโลแกนของคณะสีเขียว Green Demeter เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ตามด้วยขบวนเทิดพระเกียรติ ขบวนเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ สักกาโพสาลีมั่งมีพืชพันธุ์ ขบวนเกษตรผู้ผลิตธัญญาหาร ผู้เป็นกระดูกสันหลังของชาติ และตามด้วยขบวนนักกีฬา ผู้แต่งกายเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ แม่โพสพนางสาวกันวลาการพันธ์ โดยธีมนะคะในตำนานกรีกโบราณ ดิมิเตอร์เป็นเทพีแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิต เป็นผู้ดูแลธัญพืชและความอุดมสมบูรณ์ทั้งปวงของปฐพี ถ้าเป็นความเชื่อนะคะหรือประเพณีแล้วของคนในพื้นที่เอเชียอาคเนย์ลุ่มน้ำโขงหรือประเทศไทยของเรารู้จักกันในนามพระแม่โพสพค่ะ
นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นคณะสีแดงค่ะกำลังเดินผ่านไปนะคะ
คณะสีแดงค่ะ ผู้ถือป้ายนางสาวสลิตา แน่นอุดรค่ะ ตามด้วยผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทอง นายณัฐวุฒิสุขี นางสาวอนุธิดามาลุน ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ นายยานาธรวิบูลกุล นางสาวสศิมาพรคุณวิชา ผู้ถือป้ายโรงเรียน ผู้ถือป้ายสีแดง นายนนทพัฒน์บงแก้ว นางสาวปริชาติลบพันทองค่ะ ดรัมเมเยอร์ นางสาวเคมิกาสาเกต นายธนกิจกองสำลี นายปริวัติธารกานนท์ค่ะ หัวหน้าคณะสีแดง นายอิทธิวิธิสินสิริ รวมคณะคุณครูประจำคณะสีแดงจำนวน 10 คน นักเรียน 113 คน คณะสีแดง โสนิตาวาทศิลป์ ศิลปินหมอลำแห่งอีสาน หมอลำนี้สืบต่อแต่ช้านาน สู่รุ่นลูกรุ่นหลานรักษาไว้ เสียงลำนำคำหวานผ่านฟากฟ้า ด้วยศรัทธาแรงกล้าอันผ่องใส หมอลำย้ำความรักและห่วงใย ให้หัวใจร่วมฝันสรรสร้างบุญ ผู้นำเชียร์นางสาวพัสลาแสนสุข ป้ายคณะตลกเด็กหญิงชยานานชมพูศรี ป้ายพอเพียงนางสาวจิราพรเพชรนาค ป้ายนักกีฬาเด็กหญิงสุธารินีศรีลาโคตรค่ะ
และกำลังเดินผ่านไปนะคะ คณะสีฟ้าค่ะ ผู้ถือป้ายสีนางสาวรัชนกแก้วผสม นางสาวสรัญญาแสงแอะดรัมเมเยอร์ นางสาวปิยฉัตรพรหมเกษม นางสาวฤทัยรัตน์ทิ้งโคตรและเด็กหญิงชุติมากำลการ ผู้ถือธงสี นายสหริศสาอิม ผู้อัญเชิญพานพุ่มเงินพานพุ่มทอง นายสนธยาศรีเสมอ นางสาวอภิญญาตุลลำ ผู้ถือพาน ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ นางสาว ศิริลักษณ์โพชัย นายธนพัฒน์อดทน หัวหน้าคณะสีฟ้านางวันดีเที่ยงเกต มีคณะคุณครูประจำคณะสีฟ้า 10 ท่าน นักเรียนจำนวน 111 คน สโลแกนประจำสี Blue Dragon King เทพมังกรฟ้า ผู้ถือป้าย Blue Dragon King นายพิรพัฒน์ช่างเหล็กและนางสาวกรวิภาตลาโส ตามด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียง ขบวนบุญกฐิน วันนี้มีขบวน Blue Dragon King ด้วยนะคะ Blue Dragon King เทพมังกรฟ้าเป็นมังกรตัวแทนของนักสู้ที่มีความมุ่งมั่นอดทนเสียสละ มีน้ำใจ ยอมรับผลของการแข่งขัน รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย Blue Dragon King และคณะต่อไปเป็นคณะสีชมพู ผู้ถือป้ายสี เด็กหญิงชนันทิดาพดุงจานม.1/3 ผู้ถือป้าย ชมพูมนตรา นางสาวหทัยรัตน์ทองเพ็งดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งชลทานสองคอน บันทิตาถอคำแก้ว ชวันรัตน์นารีจันทร์ ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ วันนี้คือเด็กชายภูวนาถภูแชมศรี เด็กหญิงณัฐวดีพัฒมณีค่ะ ผู้ถือพานพุ่มเงิน เด็กชายภูมิละพีเลพล ผู้ถือพานพุ่มทอง เด็กหญิงประภาวดีสีน้อย ผู้ถือธงสีในวันนี้นะคะ นายอภิชนภาระ หัวหน้าคณะสีชมพู นายอาทิตย์แสงโยจาน รวมคุณครูประจำคณะสีชมพูจำนวน 10 ท่าน และนักเรียนจำนวน 103 คนตกใจนะคะวันนี้ คณะกรรมการวันนี้นะคะ หนักใจมากนะคะ สโลแกนประจำสีชมพูค่ะ ชมพูมนตราเก่งกล้ายิ่งใหญ่สามัคคีปองดองไว้นำชัยให้สีเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยขบวนวัฒนธรรม ขบวนแฟนตาซี ขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนักกีฬาค่ะ อยากมีชีวิตที่มีความสุขเราต้องสุขกับสิ่งที่มีประสาทร้อน อะไรนะคะเสพยาชีวิตไม่ดีนะคะ ขบวนนักกีฬา ชมพูมนตราสื่อถึงเจ้าหญิงเวทมนต์คาถา ที่จะสะกดมนตราให้คนหลงไหล ขบวนแฟนตาซีแม่แนวคิดมาจากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดที่สอดคล้องกับขบวนวัฒนธรรม คือบุญข้าวสากซึ่งเป็นวัฒนธรรมอีสานในปีนี้ค่ะ ผ่านไปแล้วทั้งสี่คณะสีค่ะ
ทั้ง สี่คณะสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่คณะสีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดยอดยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ